เคยคิดไหมว่าถ้าสิ่งของเป็นคนขึ้นมาจะหน้าตาเป็น ยังไง เมื่อคุณไปซื้อของที่ห้างหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเวลาจะเข้าไปจ่ายเงินก็ต้องไปที่แคชเชียร์ สวัสดีค่ะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะอ๋อไม่ละครับแค่นี้ก็หมดตัวแล้วและคนที่ทำงานหนักไม่ใช่ใครที่ไหน ไอ้เครื่องตืดตืดตืดนี่ไงนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องยิงบาร์โค้ดอ๋อใช่ดูสิ มากกว่า 10,000 รายการต่อวันเมื่อมีของมาให้ยิงบาร์โค้ดก็ต้องถูไถลไปบนใบหน้าโถน้องน้องผู้น่าสงสาร แล้วถ้าบาร์โค้ดไม่อ่านเหรอง่ายๆก็เอามาถูหน้าเลยโอ้ยหน้าฉันเจ็บไปหมดแล้วพอไม่อ่านสักทีก็ต้องใช้เครื่องนี้ยิงซะเลย เป็นเครื่องตูดเขาเรียกว่าที่ยิงบาร์โค้ดใช่ชีวิตน่าสงสาร แบดมินตันเป็นกีฬาที่คนนิยมนำมาเล่นกันได้ทั้งเหงื่อและสุขภาพ แต่เคยคิดไหมถ้าเกิดลูกแบดเป็นคนขึ้นมามันจะต้องรับหน้าที่หนักขนาดไหนเพราะแต่ละครั้งที่ตีกันก็หัวซะเต็มแรงเลย เจ็บระบมหน้าเหยินไปหมดแล้ว นี่เจ๊จักรแร้เหม็นชะมัดเลยไม่นะพอสักทีเถอะ จะไม่อยากเป็นลูกแบดอีกแล้ว ซ่อนดีกว่าอย่าเข้ามานะอีเจ๊สองคนจักรแร้แกเหม็นน่ะ อย่าหาฉันเจอไม่เหม็น สลัดเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ต้องใช้ส้อมในการกินและนี่คือสิ่งที่ได้เห็นเมื่อส้อมเป็นคนใช่ไอ้แหลมๆนี่ก็คือเล็บที่ยาวๆ แม้จะตักอาหารยากแต่ส้อมก็จะช่วยคุณเอง แต่บางครั้งส้อมน่ะมันก็ใช้การยากเหมือนกันนะอุ้ยตกอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้กินล่ะเนี่ย ตักอันเล็กสิจ๊ะแต่สิ่งที่รับไม่ได้คือการเอาส้อมไปแคะฟันอีแกทุเรศมากแบบนี้นิ้วฉันก็เหม็นปลาเค็มที่แกกินเมื่อตอนเที่ยงพอดีสิยะ พอเถอะ ได้เวลาความสวยบังเกิด ที่มาร์กหน้าสูตรถอดปุ๊บก็สวยเหมือนคิมคาเดเชียนปั๊บ แค่คิดว่ามาร์คคือคน เพราะว่าคนคนนี้นางจะรู้ว่าผิวของคุณต้องการอะไร วิตามินน้ำมัน antioxidant ค่อยๆนวดนะคะ ดีไหมคะ สบายไหมคะเนี่ย และเมื่อใช้งานอยู่มันก็เหมือนมีเพื่อนมามาร์กหน้าด้วยนะ โอ้โห ผลลัพธ์ออกมาแบบว่าเลิศมากขอบใจนะจ๊ะ ไว้ว่างๆค่อยเจอกันอีก ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการ อยากจะมีสระน้ำยางก็ต้องใช้เครื่องปั๊ม อย่าคิดว่าคุณเหนื่อยคนเดียว ไม่ ไม่ไม่ไม่ เพราะว่าเครื่องปั๊มนั่นแหละที่ทำงานหนักกว่าคนอื่น ดูสิ คนที่เป่าลมเข้าไปก็คือปั๊มนะ ทั้งโดนเหยียบแล้วก็โดนบีบ อย่าถีบแรง เสร็จสักทีขอเวลาไปตายก่อนนะ เหนื่อย บางทีเครื่องซักผ้าก็ไม่ควรมาซักอะไรแบบนี้ เช่น เมื่อคุณลืมเอาเงินออกมา นี่คือเครื่องซักผ้าต้องเผชิญอะไรแบบนี้เหรอ โธ่คุณเครื่องซักผ้า ไหวปะนะ วันหลังก็จุดธูปไหว้ขอขมาเครื่องซักผ้าซะนะ ถ้าคุณไม่มีกระดาษเช็ดปากหากกินอะไรเลอะ แหมก็ง่ายๆใช้แบงค์เลยสิใครไม่เห็นหรอก อีมันไม่ดีเลยนะต้องมาเช็ดมือแบบเนี้ยดูสิฉันสกปรกไปหมดแล้วอ่ะนี่เธอมีมารยาทหน่อยฉันเป็นเงินของเธอนะโอ้ไม่อีกแล้วเพราะฉันจะส่งมอบแกให้กับพนักงานที่บริการดีในวันนี้ น้องเก็บตังค์เลยจ้ะอ๋อได้เลย เจ๊นี่ให้เงินมาสภาพแบบนี้ไม่ต้องให้ดีกว่า และนี่เป็นการทำร้ายน้องแบงค์อีกเคสหนึ่งพอลลี่เป็นนักศิลปะที่ไม่ชอบล้างมือนี่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอจะเป็นเงินของเธอนะ ขนมสายไหมเป็นขนมที่ทำให้ฟันของเราเป็นแมงตั้งแต่รุ่นยายๆน่าอร่อยจังเลย แต่ทำไมถึงดึงขนมออกมาแบบทรมานแบบนั้นล่ะลอกออกทีละชิ้นทีละชิ้น โธ่มันช่างสวยแล้วก็น่าอร่อยมาก แล้วขนมสายไหมก็แก้แค้นมือของเราจนทำให้มือของเราเหนียวจนอยากจะล้างมืออีเหนียวติดมือจะไปล้างที่ไหนอะ รถเข็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทำงานทั้งวันเลย เฮ้ยอีเจนี่มาอีกแล้วแถมยังวางกระเป๋าใส่เราอีกนี่ฉันต้องขนของเธออีกกี่ร้อยชิ้นเนี่ยไปช้อปปิ้งกับผู้หญิงทีไรก็ได้เรื่องทุกทีเฮ้ย มันควรจะมีป้ายว่าห้ามโยนของใส่รถเข็นนะเพราะว่ามันเจ็บนะรู้ไหม แล้วใหญ่นี่ก็ชอบซุ่มซ่ามไปชนอย่างอื่นเข้าอีก นี่เธอขับรถเป็นไหมเนี่ย เอ้ยได้เวลาพักสักทีขอให้ลูกค้าคนต่อไปขับรถเข็นดีๆเถอะ ได้เวลามาดูชีวิตของน้องกระทะน้องคนนี้ชอบอะไรร้อนแรง แต่บางทีของที่เรากินก็อาจไม่ใช่ของที่นางชอบ เช่นพริกไทยเกลือ นี่เธอฉันแพ้พริกไทย ไม่ต้องแปลกใจเวลาน้ำมันกระเด็นใส่คุณมันคือการถุยน้ำลายใส่เรานั่นเอง นี่เธอทำให้มันเสร็จเร็วๆสิทอดไข่มันครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แล้วพอใช้งานเสร็จ ก็โยนกระทะลงในน้ำเย็น ไม่ และคนที่รับหน้าที่สุดน่าขยะแขยงนั่นก็คือผ้าเช็ดมือในห้องน้ำ เฮ้ยวันนี้ตำส้มตำให้ลูกค้าเหม็นมือไปหมดเลยเจ๊คือมันเหม็นเหม็นมากเหม็นปลาร้านี่ไปจับอะไรมาถึงเหม็นสาบขนาดเนี้ยพอเธอจะเช็ดจนขี้ใครลอกเลยหรือไงนั่นดู ไม่อย่าสะบัด <laughs> อย่าสะบัด <laughs> เจ็บไปทั้งตัว เป็นผ้าเช็ดมือใครว่าสบายกันล่ะ คุณชอบละครสั้นเรื่องของใช้มีชีวิตของเราไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณอยากจะรู้เกี่ยวกับชีวิตของใช้อันไหนบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย